สวัสดีค่ะชัยบูรณ์ฟาร์มมิ่งมาแล้วนะคะ วันนี้มาอัปเดตการจัดส่งซองยืนแม่พันธุ์ให้ลูกค้าเก่าค่ะ เก็บภาพบรรยากาศ ระหว่างทางมาฝากอันนี้ทางเข้า ทุ่งนาของลูกค้านะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ตอนนั้นเคยมาช่วงพฤศจิกาของปีที่แล้วนะคะ ธรรมชาติเย็นสบายมากค่ะ อันนี้หน้านี้ก็เริ่มร้อนแล้วค่ะ ลูกค้ารับซองยืนเพิ่มอีกนะคะ จากที่เดิมเคยรับอยู่แล้ว ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่ใช้บริการชัยบูรณ์ของเรา ซองยืนแผงละ 1,200 บาทพร้อมประตูค่ะ จัดส่งฟรีภาคอีสาน ใครสนใจสินค้าก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ 093 229 1272 ค่ะ หรือ Facebook ชัยบูรณ์ฟาร์มมิ่งค่ะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ สินค้าเก็บปลายทางไม่มีมัดจำเก็บเงินเมื่อเสร็จงาน มีเตียงคลอดกรงคลอดนะคะ แล้วก็ซองยืนแม่พันธุ์สำหรับลูกค้าภาคอีสานมีโปรโมชั่นผ่อนสินค้าสำหรับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ค่ะ อันนี้เป็นเหล็กประปานะ 1.8 มิลขนาด 6 หุ่นนะคะ พร้อมรางอาหารแบบหนาขายพร้อมชุดก๊อกน้ำ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะชัยบูรณ์ฟาร์มมิ่งค่ะ สวัสดีจ้า